เขาบอกว่าชาวนาโง่ ทำนาอยู่ได้ อ่ะสวัสดีกับพี่น้อง เอฟ ซี เกษตรกรชาวนาทั่วประเทศ มาเบิ่ง แฟ้มภาพแฟ้มข่าวคลิปนี้พี่น้องเพิ่นบอกว่ามีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งเพิ่นลงเพิ่นลงต่อๆเนาะ ที่นี่ก็มีคนไปคอมเมนต์ว่า เกษตรกรชาวนาเฮานี่โง่ ข้าวราคาถูกปานนี้ก็ยังเฮ็ดว่าซั่นเพิ่นว่า เออ ที่นี่เพิ่นก็เลยก็เลยมาตอบว่า มันโง่หม่องใด อ่าแล้วก็มีคำอธิบายมีคำชี้แจง แล้วก็มีการตอบโต้ ว่าพี่น้องเกษตรกรชาวนาเฮานี่โง่ว่าซั่นเพิ่นว่า ต้องไปเบิ่งแฟ้มภาพซะก่อนเนาะจะเข้าใจพี่น้อง เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์ อ่าลงให้เบิ่ง แล้วก็คอมเมนต์มาเว้ากันได้นะครับนะ
วันนี้ นั่งเล่น เฟซบุ๊ก นะคะ ไถฟีดไปเรื่อยๆเหมือนทุกวัน ไปสะดุดตาอยู่โพสต์หนึ่ง มีบุคคลคนหนึ่งถามว่า ในเมื่อข้าวราคามันถูก แล้วทำไมชาวนาถึงยังโง่ปลูกข้าวอยู่ ทำไมถึงไม่เปลี่ยนไปปลูกอย่างอื่น จะขอตอบแบบนี้นะคะ ในฐานะที่ชาวนาคนหนึ่งเหมือนกัน ถึงแม้ว่าทุกวันนี้จะไม่ได้ทำนาเอง แต่พ่อแม่ก็ยังปลูกข้าว และ ก็ยังกินข้าวอยู่ทุกวันนะคะ ด้วยสภาพภูมิอากาศ และสภาพแวดล้อม และก็พื้นที่ที่อยู่ นะคะ มันไม่เหมาะสมที่จะปลูกอย่างอื่น แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ตลาดที่จะรองรับที่จะซื้อ มันไม่มี ทำอย่างอื่นไป แล้วจะขายให้ใครล่ะคะ เอาอย่างนี้นะ ถ้าคนที่ถามอ่ะ เลิกกินข้าวเมื่อไหร่ ดิฉันจะปลูกหญ้าเพื่อจะไปเลี้ยงคนที่ถามค่ะ จบไหม โอเคนะ ตามนี้
นั่นแหละครับ แฟ้มภาพแฟ้มข่าว อย่าไปซีเรียสเด้อพี่น้อง มันก็ต่างคนต่าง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 คนต่างคิดมีความคิดเนาะครับเนาะ นานาจิตตัง จิตใจคนเฮามันบ่คือกัน อ่า บางคนก็คิดไปอีกอย่างหนึ่ง บางคนก็คิดไปอีกอย่างหนึ่งเนาะครับเนาะ บางคนก็เฮ็ดงาน โรงงานเฮ็ดงาน เฮ็ดงาน รับจ้างทั่วไปจังซี่นี่ ที่จริงมาเฮาบ่ต้องไปก้าวก่ายอาชีพของแต่ละคนเนาะครับเนาะ เฮ็ดหยังก็ได้เบิดล่ะที่มันอาชีพสุจริตแล้วก็ หาเลี้ยงเจ้าของได้ อ่าหาเลี้ยงเจ้าของได้ แต่ว่าในส่วนของเกษตรกรชาวนาเฮานี่ มันเป็นกระดูกสันหลังของชาติเด้ อ่าแต่ไหนแต่ไล่มานี่เป็น เป็น พืชเศรษฐกิจ ของพี่น้องเกษตรกรชาวนาเฮานี่อันดับหนึ่งอยู่แล้วเนาะครับเนาะ เรื่องการขายข้าวเรื่องการส่งออกข้าว ตอนนี้นี่ประเทศไทย การส่งออกข้าวนี่ตะกี้นี่อยู่ในอันดับสองนะอยู่ในอันดับต้นๆของ ของโลกเด้ การส่งออกข้าว แต่ว่าตอนนี้นี่หลุดแล้วหลุดอันดับสองล่ะ เออจะหลุดมันจะหลุดอันดับสองในการส่งออกข้าวเข้าของโลกแล้วเพราะว่า มันบ่มีการมันมันจะส่งเข้ากับส่งบ่ออกบ่ได้ เพราะว่าพูดว่าราคาข้าวข้าวไทยเนี่ยราคาข้าวมันแพง อ่าข้าวไทยเนี่ยมันว่าราคาข้าวไทยเนี่ยมันแพง อ่ามันจะหลุดละตอนนี้ จะหลุดจาก โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมาพ่อเห็ดปวกมานี่ หุ้ย มาตรวจหน้ามาตรวจคันแท้ว่าหน้ามันหัวบ่ เจอเห็ดปวกพอดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเห็ดปวกกัน อืมพอได้อ่างนะดอกเดียวก็สร้างมันเนาะ โอ้ออกตั้งแต่มือใดแล้วมันจนเฒ่าละ เห็ดเพิ่นเอิ้นเห็ดปวกตาบเด้พี่น้อง อันนี้เห็ดปวกตาบตีนมันบ่ได้ซ้ำ เห็ดปวก เห็ดปวกตาบนี่มันมันมันบ่คือ เห็ดปวก อ่าเห็ดปวกดำๆดูเห็ดปวกหมูเนี่ย เห็ดปวกตาบนี่มันจะออกดอกเดียวแต่ว่าดอกมันจะใหญ่บ่เนี่ย ดอกมันจะใหญ่นี่ใหญ่แบบนี้นะ เห็ดปวกตาบเพิ่นเอิ้นเห็ดปวกตาบมีอีกบ่ หาหมูมันนี่เห็นบ่มันบ่มีล่ะ มันออกอยู่ดอกเดียวนี่มันออกอยู่ดอกเดียวนี่เห็ดปวกตาบ เนี่ยบ่มีละหมูมันน่ะ บ่มีล่ะ <laughs> เนี่ยเพิ่นเอิ้นเห็ดปวกตาบ ตะกี้คันแท้มองหันมันบ่ได้ถมมันก็จะมีอยู่มันก็จะเกิดอยู่นี่นะอันนี้ พอลุงเพิ่นดุดดินมาถมใส่มันก็เลยบ่เกิดเลย นี่เห็ดปวกตาบพี่น้อง โอ้ซ้ำนี่ก็ มีปลาดุกสักโตหนึ่งปลาดุกน้อยสักโตหนึ่ง เออไปปนใส่กันนี่โป้แซ่บเด้ นี่วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาคนอีสานบ้านเฮานั่น แหมมันแซ่บเด้พี่น้อง อ่ะมาเว้ากันต่อ <laughs> ในเรื่องของเกษตรกรชาวนาไทย เออเอาข้ามไปเลยเนาะครับเนาะข้ามไปเลย จังใดก็แล้วแต่ ทำงานโดยอาชีพสุจริตแล้วบ่ว่าเฮาจะเฮ็ดอาชีพหยัง ก็ดีเบิด ก็ดีเบิด แต่ว่าอย่าก้าวก่ายซึ่งกันและกัน เนาะครับเนาะ อ่า ถ้าถ้าว่ามันจะบ่ดีนี่ถ้าอาชีพที่มันจะบ่ดีนี่อาชีพการเมือง อ่าถ้าพ่อใหญ่กานต์สิเว้านี่อาชีพการเมืองแห่งโอ้ยทำนาบนหลังคนหลายดอกพี่น้องเนาะครับเนาะ แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์จะบ่เว้าถึงเด้อ เนาะครับเนาะ จะบ่เว้าถึง เกษตรกรชาวนาเฮานี่ ถ้า อ่าการขายข้าว เกษตรกรมันบ่ได้กำหนดเอง มันมีรัฐบาลเป็นคนกำหนดให้ มีพาณิชย์เป็นคนกำหนดให้ อ่าแล้วก็มันบ่มีประกันราคาข้าวเป็นพืชที่ กินทั่วโลก ข้าวนี่กินทั่วประเทศเด้ ถ้าเป็นคนนี่ได้กินข้าวเบิด เลี้ยงคนล่อเลี้ยงคนบักหลายนึงแต่ว่าผู้ปลูกนี่คือเกษตรกรชาวนา จนมาโดยตลอด แล้วเป็นอาชีพที่ บ่มีสิทธิ์ตั้งราคาขายเองได้ อ่านอกจากว่าเขาจะเฮ็ดเองทำเองแล้วก็ขายเอง แพ็คเป็นข้าวสารขาย แต่ว่ามันก็บ่ได้เงินเป็นก้อนอีกละ อ่ามันบ่ได้เงินเป็นก้อนอีกละ ได้เงินหยดหยดย่อยๆได้เงินบ่เป็นม่ำเป็นเป็นก้อนบ่เนี่ย อืม ก็เลยเฮ็ดให้เกษตรกรนี่บ่มีทางเลือก อยากขายข้าวได้เงินเป็นตันๆได้เงินเป็นหมื่นๆ ก็ต้องขายให้กับโรงสี พอขายให้กับโรงสีแล้ว ปรากฏว่าโรงสีเป็นคนตั้งราคา ควบคู่กับกระทรวงพาณิชย์เป็นคนกำหนดควบคุมเรื่องราคา อ่าอย่าซื้อถูกเกินไป แต่ ก็ควบคุมได้บ่เต็มที่ดอกบ่เต็มร้อยดอกพี่น้อง ควบคุมได้บ่เต็มร้อยดอก เพราะว่า เอ่อมันมีหลายหม่องนะกระทรวงพาณิชย์มันควบคุมบ่ได้หลายบ่มันมีก็ที่จริงมาถ้าจะเฮ็ดจริงๆจังๆมันก็เฮ็ดได้เด้ แต่นี่มันเฮ็ดบ่ได้เพราะว่า บางทีบางเที่ยบางที่เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ปล่อยเกียร์ว่าง หรือว่าฮู้เห็น อ่ารับเงินกันหรือว่าจังใดบ่ฮู้ละก็บ่ฮู้หรือไม่อย่างไรเนี่ยล่ะพี่น้อง อ่าก็บ่ฮู้นี่คือกัน อ่าจังซั่นเขาเกษตรกรชาวนามันจะโดนเอารัดเอาเปรียบบ่เนาะ อ่าถ้าบ่มีระบบนั้น ซุมื้อนี่เกษตรกรชาวนาผู้เฮ็ดนาขายข้าวนี่ จนสุพสุคนจนหมดจนหมดทุกคน อ่าทุก ติดหนี้หัวโต แต่คนที่รวยคือพ่อค้านายทุนบ่ได้เฮ็ดนาแต่ว่าเอาข้าวชาวนาไปขายรวยกันโอ้ย อ่าเกษตรกรชาวนานี่ครับขี่รถอีแต๊กตุ๊บตุ๊บตับตับเด้ อ่ารถอีแต๊กรถอีแตนรถไถนารถห้างๆแต่ว่านายทุนนี่ เจ้าของโรงสีนี่ขับรถเบนซ์ขับรถโก้หรูแอร์เย็นสบายผุนแล้ว การทำงานนี่มันแตกต่างกันพี่น้องนี่ ต้นทุนคนเฮาต้นทุนชีวิตคนเฮามันบ่คือกัน เออ มันบ่คือกันอย่างว่าหั่นล่ะ นี่ละเพิ่นถึงว่า โอ้น้ำหัว เพิ่นถึงว่าเนี่ย ถ้าจะให้ดี ในการเฮ็ดนา ให้เฮ็ดต่อพอเพียงก็พอละละพ่อใหญ่กานต์ว่า อืมบ่ต้องเฮ็ดมันมันจะให้รวยมันบ่รวยจักเที่ยนี่ละ ลำพังมานี่ เฮ็ดนามาโดนล่ะมันก็บ่เห็นไผรวยจักคนน่ะ อ่าเต็มที่ก็พอมีพอกิน รวยแถวบ้านเฮาก็รวยซ้ำหนึ่งนี่ล่ะเนาะครับเนาะ อ่ารวยซ้ำหนึ่งนี่ล่ะ อ่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ความหมายของคนรวยบ้านเฮานี่ก็ติดหนี้ธกสคือกันเด้ อ่าเบื้องหลังเพิ่นก็ไปกู้เงินธกสคือกัน กู้หนี้ยืมสินมาเฮ็ดหันเฮ็ดนี่คือกัน อ่าผู้มีรถเกี่ยวบ่แม่นว่าเพิ่นสิรวยเด้พี่น้องติดหนี้คือกันเด้ ผู้มีรถไถคันใหญ่ๆผู้มีบ้านหลังงามๆก็ติดหนี้ติดสินคือกันเด้พี่น้อง แม่นบ่ อีหลี ลำพังยังพอใหญ่กานต์นี่ก็ว่าโอ้สบายล่ะเฮ็ดนา บ่ได้ยุ่งยากอีหยังหลายก็ติดหนี้คือกัน <laughs> โอ้เพราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียสมัน เอออย่าไปซีเรียสมันเก็บเห็ดก่อนเด้อ เก็บเห็ดกันโอ้ได้เห็ดดอกนึง เมื่อเช้าได้สามสี่ดอกเด้อเมื่อเช้าน่ะเก็บมองนี่เนี่ย เออได้สามสี่ดอกอยู่ดอกตุ้มๆก็มี อ่าตุ้มๆก็มีอ๋อล้างมือ เบิ่งน้ำดิโอ้น้ำไหลพุ่มๆพี่น้องเอ้ย ต้นข้าวก็กำลังแตก ก่อ อ่ากำลังสิ อีก เข้าเดือนกันยานี่ก็กลมละเข้าอ่ะ อ่าเข้าเดือนกันยานี่ก็เริ่มกลมแล้วได้เข้าอ่ะ อ่าหว่านปุ๋ยรับร่วงเด้ออย่าลืม วันที่หนึ่ง ถึงวันที่สิบห้ากันยาหว่านปุ๋ยรับร่วงเด้อ อ่าหลังจากหั่นไปนี่เฮาหว่านปุ๋ยนี่ ไปเนี่ยต้นข้าวมันก็บ่ได้ใส่ประโยชน์เนาะครับเนาะเพราะฉะนั้นต้นข้าวที่จะใส่ประโยชน์ได้ก็คือหนึ่งถึงวันที่สิบห้ากันยาช้าสุดบ่อย่าให้เกินวันที่ยี่สิบห้ากันยาเพิ่นว่า อ่าปุ๋ยมันจะได้นำไปใส่ สร้าง เกสรสร้างเมล็ดพันธุ์สร้างเมล็ด นะครับเนาะแตกดอกแตกร่วงรวงใหญ่ร่วงโตน้ำหนักดี จะใส่ปุ๋ยหยังก็ค่อยว่ากันพยากันก็ยังบ่ทันได้ใส่เด้ อ่าสิ้นเดือนพุ่นละจะได้ใส่ ต้นเดือนกันยาพุ่นละจะได้ใส่เนาะหาเงินก่อนเงินยังบ่ทันมี <laughs> อาคลิปหน้าพ้อกันไหมพี่น้อง อย่าไปซีเรียสเนาะครับนะสู้ต่อไปเด้อเกษตรกรชาวนาไผจะว่าเฮาจังไดก็สั่ง เฮาบ่ได้ไปขอข้าวไผกินไหม เออเฮาเฮ็ดนาเองกินข้าวเองพี่น้องเฮาบ่ได้ไปกินหญ้าแบบเขาไอ้คนที่ว่าให้ในจิตใจเขาบ่ดีดอก นะครับเนาะว่าให้คนนั้นว่าให้ผู้นี้ เออ ว่าให้เว้าพื้นกันอยู่หั่นละก็มีโอ้ยอย่าไปสนใจ เฮ็ดนาต่อไปสู้ๆต่อไปเด้อเป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คน คลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ